ไปที่ชอบที่ชอบนะมาเรียโทมัส อย่าได้มาหลอกหลอนกันเลยเบาๆมือกับพี่นะ ไปที่ชอบที่ชอบ แล้วพี่ไหนไปที่ไหนเอ้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรนะครับผมขอเลือกด่านก่อนขอเป็น ฟาร์มเฮาส์อีกหนึ่งทีกันนะครับอ่ะงั้นผมขอฟาร์มเฮาส์แบบปานกลางครับ ถามว่าเล่นคนเดียวน่ากลัวไหมผมบอกได้เลยว่าเล่นคนเดียวเนี่ยน่ากลัวโคตรๆถ้าเกิดเทียบกับการเล่นหลายคนเนาะหลายคนก็สนุกได้ความสนุกมากๆแต่เล่นคนเดียวคือ กำหมัดนะฮะไม่อยากเข้าบ้านเลยทีเดียวไปพร้อมไปกันดีกว่ากับด่านฟาร์มเฮาส์ โอเคครับผมมาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้ว นี่ที่ฟาร์มเฮาส์นะครับผมผู้ตายคือมาเรียโทมัสนะครับตอบสนองต่อทุกคนนะครับ ภารกิจของเราก็คือน้ำสกปรก motion sensor แล้วก็ smudge stick นะครับผมมีขับไล่วิญญาณร้ายด้วยเป็นครั้งแรกที่เราเล่นคนเดียวแล้วต้องมาขับไล่นะที่ฟาร์มเฮาส์นี้ผู้ตายมาเรียโทมัสไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณร้ายประเภทใดนะครับ ไปครับหยิบกุญแจบ้าน โอ้โห ห้องในสุดนะ คัดเอาไฟ งานหยาบ มาเรีย มัส3ชั้นนะครับ มีชั้นลอยด้วย ได้ครับ ได้ครับ ไม่รู้ว่าเขาตายยังไงนะคนนี้ ประตูบ้าน ปึ๊บ โอ้โหเจอกระดูกหน้าบ้านโอ้โหต้อนรับเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อุณหภูมิประมาณ13นะเจอกระดูกหน้าบ้านเดี๋ยวผมขอชั้นบนก่อน4นะครับ15 15 16นะครับอุณหภูมิประมาณนี้ แก๊กก๊อกแก๊กตลอด นะ รู้สึกไม่ดีเลยอะ มาจากชั้นบนนะ ได้เสียงอะไรไม่รู้ว่าจากชั้นบน4นะ อุ้ย15 13.8นะ ชั้น3ละ ผมได้เสียงจากชั้นบนอ่ะ10 องศา 9โอเคชัดเจนครับ ชั้นบนครับชัดเจน เดี๋ยวต้องมาตั้งกล้อง โอ้ชั้นบนด้วยประเด็น ผมขอเปิดไฟไว้2ดวงพอในบ้าน เจอห้องเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยตอนนี้ผมก็ เอาหนังสือไปวางละเจอห้องเรียบร้อย ต่อไปก็เอากล้องไปดู Ghost Orb ผมจะยังไม่เรียกนะยังไม่อยากท้าทาย ถ้าเกิดเราเอา Smudge Stick ไปเนี่ย ชั้นบนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี Fingerprint อะผม motion sensor ไปกับกล้องก็แล้วกัน เฮ้ยอุ้ยอ๋อตกใจนึกไฟข้างบนติดเอง เราเปิดไว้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  เริ่มหลอนนะเล่นคนเดียวแบบ หลอนโคตรเดี๋ยวค่อยมาเก็บกระดูกนะ โอ้ย ผมต้องตั้งกล้องแบบแพนออกไปเลยทีเดียวเพราะว่าเรา วิทยุเปิดเอง อย่านะอย่านะ เรียบร้อย โอ้ลืมเปิดติด motion sensor อีก ตึงมากเลย เดี๋ยววืบ มันเป็นอะไรที่แบบตึงมากเลยนะแบบบ้าน3ชั้นคือ สุดๆแล้วครับจริงๆ ก็ผมดู Ghost Orb หน่อย ขอดู Ghost Orb หน่อย ไม่มีเปลววิญญาณเลยครับถ้ามีน่าจะเห็นละตอนนี้ไม่ได้หลักฐานผีอะไรสักอย่างเลยโอเคครับชัวร์ว่าไม่มี Ghost Orb นะ เดี๋ยวผมต้องไปไล่วิญญาณกันดีกว่า น่ากลัวโคตร ไม่ชอบบ้านไม้เลยอะ บ้านหลังแบบ modern ยังรู้สึกดีกว่า ไปที่ชอบที่ชอบนะมาเรียโทมัส อย่าได้มาหลอกหลอนกันเลยเบาๆมือกับพี่นะ ไปที่ชอบที่ชอบ ถ้าที่ไหนไปที่นั่นเอ้ย โอเคโอเค โอ้ เฮ้ยตัดไฟด้วย อีมาเรีย เบาไม้เบามือนิดนึงน้อง เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อน โอ้ยขนลุก ขนลุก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  เฮ้ย มันเลอมันเลอ สงสัยน้องมีกรดไหลย้อน นะครับก็ไล่วิญญาณเสร็จแล้ว motion sensor ยังไม่เดินนะผมติดไว้ด้านในเวลามันลงมันบันไดเนี่ยน่าจะได้เจออยู่ งั้นเดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยไปถ่ายรูป ผมขอเอาไปโยนไว้แถวๆนั้นก่อน เอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไว้โยนในบ้านให้เสร็จ ได้ทำงานง่ายขึ้น แต่คือตอนนี้เราต้องไปเปิด ไฟนะ โอ้เสียง เปิดประตูให้หมดก่อน โอเคไฟติดละอ้อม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 หน้าบ้านโอ้ยขนลุก ที่ผมโดนแถวเนี้ย โอเคเขียนหนังสือครับชัวร์ แถวนี้แน่นอนอ่ะ อุ้ยตัดไฟอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นของประตูบ้านดีกว่า มันตัดไฟตลอดเลยอ่ะแม่เหรอ ไป แล้วผมอ้อมข้างบ้านได้อย่างน้อยบ้านหลังนี้คือมีข้อดีตรงนี้แหละ ผมต้องลองไปส่องตรงสวิตช์ไฟไว้ก่อน โอ้โห ได้เวลาสำคัญแล้วครับ Are you here? Maria Thomas? Where are you? Maria Thomas? Maria?
ข้อมูลน้อยมากครับ รถไลติ้งอย่างเดียวที่มีน่าเจอมารอบนี้แหละ อุ๊ได้เสียงเท้าได้เสียงเท้า มาเรียโทมัส ฮัลโหล ไม่ได้หลักฐานเลยอะ ผมว่าผมอยู่ในบ้านนานเกินไปแล้วอะ ปลอดภัย ปลอดภัยละปลอดภัยละขวัญเอ้ยขวัญมา อุ้ยตึงตึงตึง เรามองเหลือ52นะครับเดี๋ยว เอาละผมพร้อมละ อย่างน้อยผมก็ได้ไม่โดนหลอกมาก มีเสียง มีเสียงผมได้ยินเสียง มาเรียโทมัส Are you here? Are you here? Show yourself. Where are you? Maria Thomas, give us a sign. Give us a okay. Thank you. โอเคครับชัดเจนชัดเจน กี้มันเปิดปิดไฟเล่น โอเค4ขีด Show yourself มาเรียโทมัส Show yourself, Maria Thomas. I know you here. Where are you? Please show yourself. ว่าแม่งเล่นหนักแน่เลยถ้าเจอทีเดียวเนี่ย ผมต้องเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาแล้วเพราะว่าต้องตั้งที่พื้นแพนออกไปนะเพราะว่ามันมองไม่เห็น Ghost Orb เลยจากชั้นบน หรือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องเอากล้องไปตั้งอีกฝั่งหนึ่งข้างบนปะ อาจเป็นไม่ได้อาจอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมต้องถือกล้องไว้ตลอดนะเผื่อจะเก็บช็อตเด็ด นะครับ ตัวนี้ EMF สูงสุดที่4ขีด เมื่อกี้ผมพูด Give us a sign ใช่ไหมมันตอบสนองแต่ไม่เป็นคำพูดเนี่ยมันกระพริบไฟปึ๊บปึ๊บหนึ่งทีให้ Spirit Box ผมว่าน่าจะใช่แล้วล่ะมี Spirit Demon Oni โอ้โหอีกแล้วเหรอ ผมว่ามันไม่ดุมากอาจจะเป็นสปิริตนะ ไปครับ จะตั้งกล้องแพนจากตรงเนี้ย ไปเลย เดี๋ยว โอเคครับผม ขยันตัดไฟมาก มาคนเดียวมันน่ากลัวแบบ คือหลังจากเนี้ยผมว่าน่าจะเจอของจริงแล้วล่ะ เรา อยู่ด่านนี้นานเกินไปแล้วบ้านหลังนี้คือ มาละผมว่ามันต้องมาละ สมองเหลือ58ยาหมดละ ด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะไม่มีเลย อีกตัวหนึ่ง โอเค มั่นใจได้ว่า Ghost Orb ไม่มีแน่นอนครับ ก็คือ Ghost Orb เนี่ยตัดทิ้งได้แน่นอนเพราะมันไม่มีอะไรให้เดาอยู่แล้ว อุณหภูมิตัด อุณหภูมิไม่น่าใช่เพราะผมอยู่ข้างบนมานานมากงั้น Demon ตัดออกได้ครับ สิ่งที่เป็นไปได้คือ EMF level 5 นะครับ Oni กับ Fingerprint นะที่เป็น Spirit รอยนิ้วมือ ซึ่งรอยนิ้วมือเนี่ยผมไม่รู้จะหายังไงเลยคือเมื่อกี้มันปิดไฟตรงนั้นอะ แต่ก็ไม่มี Fingerprint ดังนั้นสิ่งที่เป็นไปได้อันสุดท้ายก็คือ EMF level 5 ครับ ส่วน Spirit Box เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ตอบนะผมได้อะไรอีกหลักฐานหนึ่งมาเนี่ยผมจะตัด Spirit Box ออก มาเรียโทมัส Are you here? Hello? Where are you? Maria Thomas? I come to see you. Hello Maria. EMF ไม่5แน่เลยอะ เดิน 3-4 รอบละ มาเรียโทมัส Show yourself. Where are you? มันล่ามันล่า นี่ครับลงละ เมื่อกี้มันเปิดประตูหา EMF ไม่ลองวะ เฮ้ย Show yourself Maria Thomas. Hello Again. ผมว่า โอเค you here? Are you here? ผมเจอแล้วเจออีมาเรียแล้ว ถ่ายรูปไม่ติดอ่ะ ผมถ่ายรูปไปแล้วนะแต่ถ่ายไม่ติดอ่ะสองรอบเลยอ่ะ เอาไปลดกันดีกว่า ผมว่าสมองไม่น่าเหลือละผมเจอไปสองรอบจะจ่าตาเลยอ่ะ ภารกิจถ่ายรูปน่าจะไม่สำเร็จนะ ผมโดนฮันไป2ทีแล้วอ่ะ สมองเหลือ29ก็คือ motion sensor ผ่านแล้วน้ำสกปรกเหลืออย่างเดียวนะเพราะว่ามันเดินลงมานะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะคือสปิริตนะครับแล้วก็ EMF เนี่ยไม่5แน่นอน fingerprint นะผมว่ามี คือตอนนี้ก็ คือมันเป็นจังหวะที่แบบตอนมันกระพริบตัวพอดีอะแต่คือทุกคนเห็นผีแล้วใช่ปะผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคละ เราน่าจะกลับบ้านได้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ สมองผมเหลือ28น่าจะไม่รอดก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับผมระบุประเภทผีเรียบร้อย เวทน้ำสกปรกเนี่ยผีไม่เดินผ่านนะก็ทำอะไรให้ไม่ได้จริงๆครับน่ากลัวมากอะแบบภารกิจถ่ายรูปจริงๆแล้วก็เห็นผีแล้วเนาะแต่คือถ่ายไม่ติดเองจริงๆอะ ตรงเนี้ยมันคือจังหวะที่มันกระพริบอยู่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าข้างในดำๆเนี่ยจะเห็นผีหรือเปล่าเนาะไปกลับกันดีกว่าครับผมกับมาเรียโทมัสนะครับผมเจอแต่แบบ ผีสาวอีกแล้วนะครับ เป็นหนุ่มหล่อที่ผีสาวตามล่า โอ้โห ชีวิต แย่มาก โอ้โหสปิริตครับ ถูกบอกแล้วครับผม130นะครับเสร็จไปเรียบร้อยนะกับภารกิจการตามล่าผีของวันนี้นะครับผมกับมาเรียโทมัสขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับการ ฉายเดี่ยวล่าผี ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ